สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนทุกทุกท่านค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงของทางสวีเดนเด้อค่ะ ตอนเที่ยงวันพุธ วันพุธตอนเที่ยงเนาะค่ะ มาเบิ่งกันค่ะพี่น้องว่าพื้นไม้ปาเก้ที่ไม่ข่อยขออภัยหลายๆเด้อค่ะ ถ้าเว้าผิดเว้าถูก พื้นไม้ทั้งนี้เพิ่นเอิ้นลามิเนตเนาะค่ะ ถ้าบ้านเฮาก็เป็นปาเก้เพิ่นว่า อันนี้สิออกสีเทาๆแน่ค่ะ ห้องอันนี้ตกแต่งใกล้สิ 100% ละค่ะ ใส่ค่ะ เป็นห้องแบบนี้ค่ะ ยังบ่ทันแล้วดีปานใดค่ะ มาถ่ายให้เบิ่ง อันนี้เป็นไม้พื้นปาเก อันนี้เป็นไม้วัสดุที่ผลิตขึ้นในประเทศสวีเดนเองค่ะ ก็สวยอยู่เด้ค่ะ ราคามันก็บ่แพงค่ะ ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ผนังสีไข่เปลือกไข่ไก่แน่ก็บ่เชิงค่ะพี่น้องมาค่ะ มาค่ะ ถอยหลัง <laughs> มื้อนี้ฝนตกค่ะข้างนอก เป็นสีไอ้ขมุกขมัวในอากาศ เป็นเทาๆ หลอดไฟค่ะ หลอดไฟก็ได้ใส่เข้าไปแล้ว รีโนเวทค่ะ รีโนเวทบ้าน รีโนเวทบ้าน <laughs> รีโนเวท เป็นโรงแรมขนาดเล็กเนาะค่ะ โรงแรมขนาดเล็กห้องนี้แล้วล่ะค่ะ ไปต่อห้องใหม่ค่ะ เสียดายที่ว่าบ่ได้ถ่ายตอนสร้างเพิ่นแบบ สร้างเพิ่นมาเฮ็ด บ่อยากรบกวนเพิ่น เดี๋ยวมื้อใดจักมื้อสิมาถ่ายเอาอยู่ค่ะ ย้านเพิ่นรำคาญ จักเว้าหยังดอก ไอ้ยายนี่เพิ่นสิว่า นี่อีกห้องหนึ่งค่ะพี่น้อง ห้องนี้เป็นไม้พื้นลามิเนต ไม้พื้นปาเก้เกรด A ค่ะ สิเป็นจั่งซี้ค่ะ อันนี้เป็นแอร์เครื่องทำความร้อนค่ะ นี่ค่ะเป็นขอบที่ว่าผนังกับติดกันกับพื้นเพิ่นบ่ทันได้เอามาใส่ค่ะ นี่ค่ะซื้อมาละค่ะซื้อมาแล้ว ก็เอามาวางไว้นี่ก่อนค่ะ ก็สิติดที่สร้างเพิ่นสิเอามาติดใส่ให้ แพงค่ะโอ้ย แผ่นจังสิก็แผ่นละ เป็นร้อยๆโคนอยู่เด้อค่ะบ่ถือเป็น พื้นไม้ปาเก้อันนี้ เป็นไม้ปาเก้เกรด A นำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ งามค่ะงามงาม แบบมันสว่างดีนะ สว่างดีขนาดเลย ถอยหลังเลยเด้อค่ะมันสิออกไปแล้ว ถ่ายเบิ่งค่ะฝนตกค่ะพี่น้องมื้อนี้ หน้าหนาวล่ะถ้าสโนว์บ่ลงกับฝนแล้วก็ลม อากาศจะแม่นมัน บ่ดีค่ะ มาแล้วค่ะ ถ่ายให้เบิ่งอีกห้องหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นไม้พื้นนำเข้าจาก สวีเดนคือกันค่ะ สีผนังสวยค่ะห้องนี้บ่ได้เปิดไฟ เป็นออกสีเทาๆแน่สีเทาสว่างสว่างค่ะ จัด รีโนเวท นี่ค่ะ งามค่ะงามงาม เงาดีอยู่ด้วยค่ะแต่ว่า กล้องเวลาถ่ายเพิ่นบ่ค่อยถ่ายให้เห็นเงาปานใดแล้วก็ อันนี้ แต่ถูทำความสะอาดดีๆก็สิเป็นตะเบิงอยู่ค่ะพี่น้องมันบ่ทันแล้ว นี่ค่ะพื้นออกมาสีนี้ ปรับปรุง บ้านเก่า ให้เป็นโรงแรมขนาดเล็กค่ะ ก็จะมีหลายห้องนะคะ แขก VIP ก็จะอยู่ห้องข้างบนนี้ค่ะทุกท่าน มีห้องหนึ่งห้องกลาง อันนี้ห้องข้างขวามือค่ะ ฝนมันตก ถ่ายหยังเนาะค่ะเอ้ยถ่ายให้เบิ่ง พุ่น <coughs> ตะเล่งเข่งตะลั่งข้างอยู่ของสร้างเข้าเจ้า <laughs> อันนั้นเป็น ตู้โต๊ะเตียงต่างๆค่ะ ข้างในพุ่นเป็นเตียงนวดข่อยพี่น้อง แต่กี้ข่อยนวดค่ะ สมัยแต่กี้ ค่ะ เท่านี้ก่อนเนาะค่ะ เอาไว้เท่านี้ก่อน ค่อยติดตาม คลิปหน้าต่อไปเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ